โอ้ยทุกคน เบิ่งเบิ่งเบิ่งบักอันยังนี่ ถ้าเป็นภาคกลางเขาจะบอกว่าเสาวรสเนาะถ้าเป็นบ้านเฮาก็บอกว่าบักกระทกรกเออ
เออใช่ใช่
โอ้ยหอมค่ะหอมแน่พี่น้อง เปรี้ยวปาก บ่มีเกลือบ่มีหยังเด้ กินสดๆเลย เดี๋ยวเรามากินไปพร้อมๆกันนะคะ ถ้าอยากจะให้มันสุดนะคะมันต้องหย่ำด้วย หย่ำแปลว่าเคี้ยวนะคะหย่ำไหนมัน เอาอีกเอาอีก ขี้แตกแท้ๆแบบนี้ <laughs> เอาให้เบิร์ดไปนี่ หูบ พี่อนาคะหูบแปลว่าอะไรคะ หูบแปลว่าอะไรหูบ <laughs> พี่อนนานะคะภรรยาของพี่ต้อมเรนโบว์
อุ้ย
พี่แฮก
มีอะไรกินน่ะเธอ
กินไหมกินไหม
เรามาดูพี่แฮกพี่แฮก
มาพี่
ทำไมอร่อยตาหยีอ่ะ
มันหวานมากๆจริงๆพี่
ฝนจะตกด้วยแกกล้าสาบานกับฉันไหม
ไม่กล้าแต่หนูอยากให้พี่ลองกินจริงๆ
ช้อนดีกว่า
ฉันต้องดูคนรอบข้างก่อน
เอาช้อนดีกว่า
มันคือ passion fruit เหรอใช่ป่ะ
ถูกต้องค่ะพี่
ซึ่งกระทกรกนั่นเอง
ต้องป้อนต้องป้อน
เชื่อไหมว่าพี่ไม่เคยกิน
เอาอย่างนี้เดี๋ยวหนูป้อนพี่
เฮ้ยแกอย่าวู่วามดิ
ทำไม
แกตักเยอะอ่ะ
ไม่เยอะพี่หวานจริงๆอ่ะเดี๋ยวดูนะคะ1 2 3เป็นไงพี่แฮกหวานไหมคะ หวานไหมคะ
ธาตุเย็นธาตุเย็น
ผลไม้ธาตุเย็นพี่แฮกบอกนะคะคืนนี้ก็เตรียมขี้แตกไปพร้อมกัน บ๊ายบาย